ตอนนี้ก็ กำลังเป็น ขาลงครับ กำลังจะไปชมถ้ำนาคาครับผม อยู่หลังภูลังกาครับ เมื่อคืนทีมงานกลุ่มคนฮักป่าบ้านเกิดครับพักอยู่ ถ้ำชัยมงคลครับ หรือถ้ำหลวงปู่วังครับ ตอนนี้ยังอยู่บนหลังเขาอยู่ครับ จะแวะไปสักการะแล้วก็ไปชมความงามของถ้ำนาคา หรือคนยุคปัจจุบัน เอ้ย ยุคดั้งเดิมเนาะ เรียกว่าถ้ำพญานาคครับ จะประมาณนี้ครับ โอเคครับผมเนาะ ตอนนี้เราอยู่ถ้ำนาคาครับ อยู่ถ้ำนาคา กับทีมงาน คนฮักป่าบ้านเกิดครับ ย่างสำรวจ อันนี้ครับ ที่เป็นอันซีนครับผม
สองรูปเลย
พ่อเอาไข่ลง
ครับ เดินเข้าไปในถ้ำครับเสร็จแล้ว เป็นแค่ ร่องหินครับ เป็นแค่ร่องหินแล้วก็ เป็นถ้ำลงมาครับ ก็ มีแค่นี้ครับ ก็บ่มีหยังครับ ก็ หิน รูปร่างก็ คล้ายๆกับเกล็ดงูครับ แต่บ่แม่นพญานาคนะครับ แค่ คล้ายๆครับ บางคนก็ เอาไปสร้างเรื่องเป็น อันนี้ครับ ไปสร้างเรื่องเป็นพญานาคเป็น นาคา แต่ความจริงแล้วมันบ่แม่นครับ ก็อย่าไปหลงเชื่อครับ เป็นแค่หินเป็นรูปร่างคล้ายเฉยๆ อันนี้เราเข้ามา จน ใกล้ที่สุดถ้ำแล้วครับ ก็บ่แม่นถ้ำใหญ่หยังครับ ถ้ำน้อยๆครับ อันนี้สุดแล้วครับ สุดถ้ำแล้ว เดี๋ยวเราจะพาเดินกลับครับ เดินกลับออกทางเก่าเนาะ ทางที่เราเข้ามา อันนี้เป็นต้นไทรครับ อันนี้เป็นหินที่พระที่เพิ่นมาอยู่เนาะได้ก่อไว้ครับ เป็นถ้ำร้างครับ เนื่องจากว่า เป็นอุทยานเนาะ ทางเจ้าหน้าที่เพิ่นห้าม คนเข้ามาอยู่ หรือว่าห้ามพระสงฆ์ครับ อยู่ข้างใน อาจจะมืดแน่ครับ อันนี้ครับอยู่ในถ้ำครับ
นี่เหรอพ่อที่เขาบอก
ใช่เนี่ย นี่ไง ประมาณนี้
อ๋อ ใช่ ภาพนิ่ง
เบื้องทางนี้ครับอันนี้ยางตรงเข้ามานะ
ไม่ได้เข้าไปเลย
นี่ครับ ตอนหน้าฝนก็จะเป็น
ของเด่นนี่นะเป็นเยอะ
ดอกมงดอกไม้ครับขึ้นมาสิครับ
นี่นะ
ถ้ามาช่วงหน้าแล้งก็จะบ่มีดอกไม้ขึ้นเนาะ อันนี้ตรงด้านบนครับ อันนี้ครับ อาจจะได้รอดนะครับ นี่ครับเป็นแค่เดือดถ้ำครับ
เราต้องดูดีๆนะ เผื่อมีงู
ก็เป็นแค่เลือดถ้ำเข้าไปครับสูตรจุมงนะครับ
ไม่มีอะไรแล้ว
ทางตัน บ่มีอย่างละ พวกรับนี่นะลูก อ่ะครับอันนี้นะ มัน ยังถ่ายอยู่นะ
นี่แหละ
ถ้าถอยออกไป ถ่ายแล้ว นี่ครับ คืออันซีนครับคือตรงนี้ครับ ขอย้ำนะครับ ขอย้ำครับแค่หินคล้ายเกล็ดงูครับแต่บ่ได้ เชื่อมโยงกับพญานาคครับผม
ตรง จะยืนให้อยู่เลย
ก็บ่ได้มีส่วนเกี่ยวข้องกับพญานาคแล้วก็ บ่ได้มีส่วนเกี่ยวข้องกับหัวงูที่อยู่ประเทศลาวครับ ต้องให้เข้าใจอีกทีหนึ่งเนาะ โอเค
เออ
หนึ่งลูก อ่ะไปเสร็จแล้ว อันนี้เป็นทางลงมาถ้ำครับทางขึ้นถ้ำก็ ถ้ำบ่ลึกครับถ้ำน้อยๆครับ ประมาณนี้ครับ
ตัวอยู่นี่หัวอยู่ลาว
ประมาณนี้ครับ